โอเคสิครับกับผม RDT.RidenTorch นะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กันในช่วงสอนโปรแกรมนะครับซึ่งในการสอนโปรแกรมนี้เราก็จะ ใช้การโปรแกรมแบบประมาณแบบว่า คือตอนนี้เราจะมาสอนโปรแกรม Photoshop CS5 นะซึ่งเวอร์ชันที่ผมก็คือ CS5 ครับ คือไม่ใช่ซึ่งการที่เราจะ วันนี้ก็จะมาสอนแบบประมาณแบบว่า แบบตัดต่อภาพนะเป็นการที่เราจะตัดต่อภาพได้ เราก็ต้องไปหาโหลดเอาในอินเทอร์เน็ตครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพอะไรก็ตามฮะ ซึ่งก่อนแรกที่เราต้องมีก็คือ background ครับ สมมุติผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ background ผมโหลดมาแล้วนะ แล้วก็หรือไม่ก็ .png ไปด้วยนะครับ มันจะได้มีภาพไฟล์ที่เป็นแบบนี้นะคะ ไฟล์ที่เป็นแบบจุด png นะฮะ ซึ่งไฟล์ png เราสามารถสังเกตได้ด้วยการที่เรา ดูดีๆว่าเวลาเราบันทึกเซฟแบบเนี้ยมันจะเป็น .png ตรงนี้ หรือว่า ดูเอาอีกอย่างหนึ่งเทคนิคการดูง่ายๆก็คือ เดี๋ยวหารูปใหญ่ก่อน นี่นะ background ด้านหลังนะคะ จะเป็น ลายสกอตนะ หรือไม่ก็เป็นตารางหมากฮอสนั่นเอง ตารางหมากรุกหมากฮอสประมาณนั้นแหละ จะเป็นตารางแบบนั้นนะฮะ นั่นก็คือเนี่ยพวกเนี้ยพื้นหลังสีขาว แต่ถ้าอย่างเงี้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ มันจะไม่ใช่นะ ถ้าเรากดบันทึกรูปภาพไป มันก็จะกลายเป็น JPG นะ JPEG นะ เพราะฉะนั้น เราก็ไปหาโหลดพวกนี้มาตามความต้องการสมมติเราไปแบบโหลดมาเต็มที่ใช่ไหมเราโหลดเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา แล้วเราก็ เดี๋ยวเอา แล้วเราก็เอาไม่ ไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็กดที่ Open นะครับ แล้วก็เลือก background มาก่อนเลย เช่นเราจะเอา background ไหน อันนี้คือภาพที่ผมตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำตามแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็background ที่ผมไปโหลดมา อย่างเช่นเอาแม่ง ที่ผมบอกว่าผมไปดาวน์โหลด background มาก็คือ background อันนี้นั่นเองนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยว อ้าวสงสัยต้อง new แล้ว new new เดี๋ยวขอปิดแล้วเปิดโปรแกรมใหม่ก่อนนะคะ พอดีว่ามันมีเกิดข้องผิดพลาดนะ เกิดข้องผิดพลาดนะโอเค เหตุขัดข้องนะ เดี๋ยวรอโปรแกรม Photoshop ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะบัดนี้ แต่ตอนนี้ผมก็คือผมโหลด Camtasia อยู่ มันก็เลยทำให้คอมช้าบ้างก็ขออภัยนิดนึงนะฮะ ก็เพิ่งไป format มาเองนะ เครื่องมันก็ดูรกขึ้นนะฮะ เอ้ยทุยเครื่องมันดูสะอาดขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลย ไปที่ไฟล์แล้ว Open แล้วเลือก background เลยจะเอา background ไป นี่เอานี้เอานี้เอานี้ สมมุติผมเอานี้ นะฮะ เดี๋ยวทำไมมันช้าจังวะโอเคหลังจากนั้นเราก็เปิดไฟล์อีกรอบนะครับแล้วก็กด Open นะครับแล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการนะ นี่ก็แบบ JPEG อะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็อันนี้ก็ต่อเลย ผมเอารูปนี้แล้วกันนะ ว่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวค่อยมาสอนเทคนิคการตัดภาพบางส่วนที่ไม่ต้องการในคลิปหน้าแล้วกันนะ ส่วนคลิปนี้ก็คือสอนแค่ตัดต่อเดียวคือลากเข้าไปใส่ลากเข้าไปใส่ลากเข้าไปใส่แล้วก็ย่อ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 จับย่ออะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ถ้าจะเอาแบบประมาณแบบว่าถ้าจะเอาแบบ สอนแบบตัดภาพอะถ้ามันไม่ใช่ไฟล์แบบ PNG แล้วเราต้องตัดภาพใช่ไหมถ้าเราตัดภาพไม่เป็นประมาณนั้นใช่ไหมถ้าเราตัดภาพไม่เป็นจะทำยังไงดีนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาสอนอีกทีนึงนะ เนี่ยถ้าเราเป็นได้ไฟล์แบบนี้มันจะมีหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะดูแบบ แล้วเราจะมานั่งลากไปใส่ยังไงเราก็มากดตรงนี้เลย แล้วก็เลือกเป็นแค่อ้าวแล้วก็อ้าวใครก็เข้าห้องมาวะแล้วก็เลือกเป็นนี่นะเป็น ประมาณแบบให้มันมาแบบเป็นเรียงเป็นแนวตั้งตรงนะ แล้วก็กดที่ แป๊บนึงกดที่สัญลักษณ์รูปนี้นะเป็นสัญลักษณ์อะไรว่า move move อันอ่านอะไร move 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 อะไรสักอย่างเป็นไฟล์แบบในการลากดึงเข้าไปหรือว่าเป็นการลากนะประมาณนั้นแหละ แล้วก็นี่ลากมาใส่เข้าไปเลยลากมาใส่เข้าไปที่ภาพ background นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ กดตรงนี้ที่เดินหลังจากที่เราได้เปลี่ยนไปตรงนี้เราก็กลับมาเป็นหน้าแรกให้หมดเลยนะฮะ แล้วซึ่งคุณก็ เจอปัญหาอีกข้อหนึ่งก็คือมันจะเต็มหน้ากระดาษไปหมดเลยคุณก็ กดดวงตามันออกนะครับเหลือแต่ภาพที่เราต้องการไว้อย่างเช่นผมต้องการอันนี้นะฮะถ้าผมตัดออกมันก็คือไม่มีนะแต่ถ้าเปิดลูกตาไว้มันก็จะเห็นนะฮะไฟล์อื่นมันจะได้ไม่มารบกวนนะ แล้วก็จัดแต่งภาพให้เรียบร้อยเลยครับ สามารถขยายได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกเทคนิคนึงนะคะก็คืออย่างเช่นแบบเนี้ยถ้าแบบเราขยายมากไปมันก็จะเสียรูปทรงใช่ไหมแบบโยกขึ้นแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าจุดเดิมอยู่ตรงไหนนะสมมุติว่าจุดเดิมมันคืออันนี้นะครับเราเทคนิคการที่มันทำให้ภาพเป็นแบบเท่าเดิมเลยคือกดชิปค้างไว้แล้วก็ลากนะครับ ต่อให้ขยายเล็กใหญ่ยังไงมันก็คือมัน ก็จะ เท่าเดิมนะครับ ขนาดไฟล์ก็เท่าเดิมแล้วก็ นี่นะครับแล้วถ้าเราทำแบบนี้ล่ะมันสามารถไอ้นี่ได้ด้วยแต่ว่าเราจะมากังวลเรื่องการแบบ เรากดชิปแล้วก็ลากไปนะครับสามารถ ดึงถอยหลังเป็นการแบบหมุนภาพไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วสามารถหมุนได้แต่งยังไงก็ได้ตามใจชอบของคุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สมมุติเราได้อันนี้แล้วใช่ไหมมันสวยละมันสวยละมันสวยละ แล้วเราก็ เอาไฟล์นี้มาเลย เปิดลูกตามานะครับ เปิดแค่ตัวเดียว เอ้ย เดี๋ยว คือหลังจากที่คุณทำแบบนี้แล้ว คุณจะไม่สามารถไปเปิดลูกตาได้ หลังจากที่คุณได้เลื่อนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณก็ต้องเลื่อนเมาส์ขึ้นไปด้านบน แล้วก็เลื่อนลงไปทางขวานิดนึง เกือบไปสุดแล้วก็กดติ๊กถูกปุ๊บมา เพื่อเป็นการ save ว่า โอเค เราชอบภาพนี้ แล้วภาพมันก็จะคมชัดขึ้นนะครับ จะไม่หยาบนะ โอเค แล้วเราก็เปิดรูปนี้ขึ้นมา มันก็จะใหญ่ใช่ไหมฮะ เราเทคนิคก็คือ อย่างเช่นเนี่ย เราสมมติเราเปิดขึ้นมาแล้วสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเราไปลากมันเลยแบบเนี้ย มันก็จะไปลากไฟล์ เพราะตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะ ก็จะไปลากไฟล์อื่นนะครับ เราต้องคลิกไปที่ layer 2ก่อนนะ หลังจากนั้นก็ลากมันมาเพื่อให้เราเห็นว่าตรงมุมอยู่ไหน แล้วกด shift แล้วก็ดึง ขนาดไฟล์มันจะได้ไม่ เอ้ย ขนาดรูปภาพมันจะได้คงที่นะ สามารถเอาออกไปด้านนอกก็ได้ เหลือแต่ไฟก็ได้ หรือไม่ก็ไปตัดเอาทีหลังนะ แต่สำหรับผมก็คือจะทำแบบนี้นะฮะ ให้ตรงนี้มันออกไปหน่อยก็ได้ เราเหลือแค่หน้ากับ แค่ตรงนี้ แล้วก็ หย่อมาเล็กลงนิดนึงนะฮะ แล้วติ๊กถูกไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็ลากมันมาหน่อยนะ มันจะได้ไม่บังนะครับ ต่อไปครับ เราก็ไปที่ layer 3 แล้วก็ติ๊กมันเข้ามาเลยครับ โอ้เป็นรูปดาบสวิงแทงเลยนะฮะ โอเค โอเค แล้วเราก็กด shift ต่อเหมือนเดิม ตามเดิมเสมอฮะ เราเอาไปไว้ด้านบนหน่อยก็ได้ แล้วก็ติ๊กถูกแม่งเลยนะ ต่อมาก็มารูปนกเยอะๆนะฮะ ซึ่งนกเยอะๆนี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลย เป็น เหล่าสัตว์ของในเกม Evil Planet นะฮะ ใครสนใจก็มาเล่นกับผมได้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังที่ จะเล่น Evil Planet อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เลย สมมุติใช่ไหม สมมุตินะ สมมุติเราอยากได้รูปนกอะไปไว้ด้านหลังของไอ้รูปตัวเนี้ยใช่ไหม เราก็เพียงติ๊กถูกไปก่อนนะ ถ้าไม่ติ๊กถูกไม่สามารถทำได้นะ แล้วก็ลาก layer ของรูปนกอะ ไปแทนไอ้รูปตัวผู้หญิงนั่นน่ะ ไอ้รูปดาบอัศวิน เพื่อเป็นการให้อัศวินขึ้นนำหน้า อาจจะเป็นการนำอยู่ด้านหน้านะฮะ ส่วนนี้ก็คือมันจะอยู่ด้านบนสุดเลย ก็คือไม่มีอะไรมาบังมันได้นะ นอกนั้นก็คือไปซ้อนหลังมันหมดเลยฮะ ถ้าเราอยากได้ดังเช่นนั้นเราก็โอเคแล้ว โอเค สมมติเราทำอยากได้แบบนี้ใช่ไหม แต่บางทีอ่ะ ไอ้รูปภาพนกอะไรแบบเนี้ย มันไปบังตัวหนังสือนะ แต่เราไม่ชอบ เราก็ เดี๋ยวติ๊กถูกก่อน ติ๊กถูกก่อน เนี่ย เราแบบมันไปบังหนังสือบ้างเงี้ย แล้วมันรู้สึกเบื่อแล้วก็คือ เหมือนเดิมครับ เอา layer ขึ้นไปบนสุดเลย โอเค รูปภาพอื่นๆก็จะไปอยู่ด้านหลังหมดเลย ต่อมาเราเหลือรูปภาพสุดท้ายแล้วครับ เราคลิกไปที่ layer ที่5ครับ ทุกครั้งเลยนะฮะ ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ก็คือมันจะไม่สามารถทำได้นะฮะ ต่อไปก็ รูปผู้หญิงอันนี้เลย ปรับยังไงก็ได้นะครับ ปรับให้มันเอียงหน่อยว้าวปรับเอาเดี๋ยว เนี่ยเอาอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกเสมอนะอย่าลืมครับแล้วก็ติ๊กถูกแล้วหลังจากนั้นเราก็เอารูปภาพไฟไปไว้ด้านหลังคนนี้แล้วกันเพราะว่าผมเป็นคนที่อยากให้ตัวผู้หญิงตัวเนี้ย ยิงขึ้นไปด้านบนก็คือมันต้องซ้อนหลังเท่านั้นนะครับประมาณนั้นแหละเราก็ไปแลก layer กับมัน หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่แบบเป็นเครดิตเป็นรูปที่เราแต่งขึ้นเองจริงๆแล้วก็ ไป DJN ของผมก็คือ DJN ซ่าๆ23แบบแล้วก็เลือกรูปแบบฟอนต์ตามใจชอบไปหาโหลดได้ในเน็ตได้เหมือนกันนะครับเราก็เลือกสีเอาเลยส่วนอย่างผมนี่ก็คือผมชอบสีดำอยู่แล้ว ผมชอบสีแดงดำอยู่แล้วก็แต่ผมก็เอาสีดำไปแล้วกันเพราะว่า ในการแต่งเอฟเฟกต์ตัวหนังสือก็มีเหมือนกัน การแต่งตัวเอฟเฟกต์ตัวหนังสือก็จะมีสีแดงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมก็ลองเอาแบบนี้แล้วกันแล้วก็ไปเลือกที่ลักษณะนี้ ทำการขยายปุ๊บว้าโอเค โอเคครับ เนี่ยตัวหนังสือมันจะบังหมดเลยเราก็เอาแม่งคืนไปด้านบนเลยติ๊กถูกก่อนแล้วคืนไปด้านบนเลยปุ๊บมาเอาเดี๋ยวปุ๊บแม่ นำที่หนึ่งเลยนะเนี่ยซึ่งหลายคนจะสังเกตว่าตรงเนี้ยถ้าเอาไปสีดำมันก็จะมองไม่เห็นจริงๆใช่ไหม เราติ๊กถูกเลยติ๊กถูกเสร็จแล้วถ้าติ๊กถูกแล้วสามารถจะกดไอ้นี่ได้นะครับ add a layer style เป็นสไตล์ไวสไตล์เกาหลี นะครับทุยผู้เล่น เราก็กดเข้าไปเลยแล้วเราไปที่ drop shadow หรือจะเลือกเมนูอื่นๆก็ได้แต่ถ้าเป็นผมแนะนำเป็น drop shadow นะครับเพราะมันจะมีลูกเล่นเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นเงา ซึ่งจะสามารถปรับเงาให้มันเข้มแล้วให้มันอ่อนให้มันเข้มไปเลย แล้วปรับสีเงาก็ได้มั้งไม่ใช่วะใช่ปะวะ กูพูดเล่นไม่ใช่หรอกผมเองก็ยังใช้โปรแกรมนี้ไม่ค่อยคล่องนะ แล้วก็จะมีลูกเล่นหลายๆอย่างนะครับกับในโปรแกรมนี้เห็นไหมประมาณแบบเนี้ยนะ ผมก็ดูกันไปแล้วกันว่าลูกเล่นมันมีอย่างไรบ้างแล้วก็เอาตามนั้นว่า มันก็เริ่มสวยขึ้นแหละถ้าเราติ๊กหมดเลยล่ะโอเคมันเริ่มสีดำแล้วมันเริ่มดำแล้ว ส่วนตรงด้านล่างเนี่ยมันเริ่มจะกลายเป็น color แล้วโอเคอันนี้ก็คือ สีแดงนะอันนี้ก็เป็นการทำให้เดี๋ยวตรงเนี้ยอันนี้เป็นการทำให้ดูเหมือนมันแตกอ่ะมัน <laughs> พูดเล่นดูเหมือนมันแตกร้าวมันร้าวคือตัวหนังสือมันใกล้แตกอ่ะพูดเล่นคือตัวหนังสือมันใกล้แบบ ใกล้พังอ่ะแล้วก็ ให้มันเข้มขึ้นเข้มขึ้นแล้วก็ตรงนี้เลยช็อตเด็ดของผมก็คือเป็นเงาเป็นกรอบตัดนะ เดี๋ยวแม่ขอโทษนะครับซึ่งตะกี้แม่ เรียกครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือโอเคนะเส้นเราโอเคแล้วไว้ด้านบนก็ได้นะครับ แล้วก็คือ save แม่งเลยฮะ ไปที่ไฟล์แล้วไปที่ save as แล้วก็ตามเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ขออภัยครับตะกี้แม่เรียกครับ Evil Planet แล้วก็ ตั้งเป็นอะไรก็ได้สมมุติเรานี้เป็นไฟล์แบบที่สามารถกลับมาแก้ไขได้ แต่ถ้าเราไม่อยากกลับมาแก้ไขได้ JPEG เลยครับ แล้วก็เซฟแม่งเลยนะโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเทคนิคการตัดต่อตัดรูปที่ไม่ใช่ไฟล์ PNG นะครับ ที่เป็นไฟล์ JPEG แล้วมันต้องตัดเอานะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคครับ โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ผมไม่เซฟนะ ผมมีรูปอยู่แล้ว โอเค ไปละ